สวัสดีครับ ผมดาวุฒนะครับ นายวุทธิ คามณีวงศ์ทีมผู้บริหารของนายกฝอ ท่านดร.เทอดเกียรติ ชินสรนันท์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเบอร์ 4 เข้าใจเข้าถึงรู้ปัญหาพัฒนานครแม่สอด การครั้งนี้ที่ผมได้เข้ามาร่วมกับทางนายกฝอเราได้เห็นศักยภาพของท่านที่มีความคิดความสามารถและคิดที่จะพัฒนาเมืองแม่สอดอยู่ตลอดเวลาและท่านมีความสามารถหางบประมาณเสริมเพื่อเข้ามาพัฒนาเมืองแม่สอดเพราะโดยปกติแล้วงบประจำปีของนครแม่สอดมันน้อยมากส่วนใหญ่มันจะเป็นงบของงานประจำการที่จะสร้างเมืองแม่สอดให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นได้มันต้องมีการหางบประมาณจากส่วนอื่นเข้ามาเสริมถึงจะพัฒนาได้ขณะนี้ยิ่งกลุ่มของพัฒนาแม่สอดผู้สมัครสทแต่ละท่านนั้นส่วนหนึ่งจะเป็นผู้มีประสบการณ์การบริหารงานการดูแลประชาชนอยู่แล้วผ่านการเป็นประธานชุมชนอสมและอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดความสามารถในการพัฒนาเมืองแม่สอดกลุ่มพัฒนานครแม่สอดของเรานั้นเราได้มีการรวมกลุ่มกันโดยที่ว่ามีทั้งคนรุ่นใหม่และคนที่มีประสบการณ์หลากหลายรวมทั้งทางผู้บริหารซึ่งผ่านประสบการณ์แต่ละด้านกันมาทุกคนเราจะรวมใจจาก4เขตให้เป็นหนึ่งที่จะพัฒนาเมืองแม่สอดไม่ว่าจะอยู่ในเขตไหนก็ตามถ้าประชาชนมีความเดือดร้อนมีปัญหาสิ่งใดสามารถแจ้งสมาชิกได้ทุกคนพร้อมเข้าไปรับใช้และดูแลประสานงานกับหน่วยงานเขตประสานงานกับทางผู้บริหารเทศบาลทางเราพร้อมจะประสานงานและร่วมมือกันเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้พร้อมใจกันออกไปเลือกตั้งเพื่อจะได้ผู้แทนที่มีคุณภาพในการพัฒนาบ้านเมืองของเรามาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอดออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเลือกนายกฝอเบอร์ 4 เป็นนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเลือกกลุ่มพัฒนานครแม่สอดยกทีมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะครับ
นายกฝอเบอร์ 4